น้องเป็นสาวขอนแก่น ยังบอกเคยมีแฟนค่อยอยากแลนสไลด์ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วเพื่อไทย โปรดอย่าบอกว่าเสียงเราต่ำให้มึงจำว่ากูจะแลนสไลด์ แต่แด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 ่ ฝากบทเพลงนี้ ถึงนายประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก และสวทั้งสองร้อยห้าสิบคน ถ้าพวกคุณประกาศ ว่าหากประชาชนเลือกเพื่อไทยเกินครึ่งแล้วคุณยังจะฝืนมติประชาชนไม่ยกมือสนับสนุนจากตัวแทนของพรรคเพื่อไทยถ้าคุณจะเอาอย่างนั้นก็เรื่องของคุณจะจ้างสักพันฉันก็ไม่หันไปแลฉันจะพึ่งแต่ประชาชน พี่น้องครับ ผมยังเชื่อและหวังใจนะครับ ว่าในสวสองร้อยห้าสิบคนน่ะ มันต้องมีคนคิดได้บ้าง มันต้องมีคนสำนึก ต่อการตัดสินใจของเจ้าของประเทศตัวจริงหมายถึงประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไอ้ที่ทำทำกันอยู่สองสามคนนั่นนะ ผมจะพยายามเชื่อว่า ไม่ใช่ตัวแทนของทั้งหมด แต่ไอ้พยายามเชื่อก็พยายามเชื่อครับ แต่ถ้าจะให้มั่นใจจริงๆไม่ต้องไปหวังพึ่งแล้วเพราะเมื่อเขาประกาศแบบนั้นก็เป็นการยืนยันเหตุผล ว่าทำไมเพื่อไทยจึงจำเป็นต้องแลนสไลด์ ถ้าไม่ได้เกินครึ่ง ประวิตรเอาไปกินประยุทธ์เอาไปกินแต่ถ้าได้เกินครึ่งประชาชนจะได้นโยบายเพื่อไทยเอาไปกิน ประชาธิปไตยกินได้จะกลับคืนสู่ประชาชน สามสิบบาทรักษาทุกโรคจะกลับมากองทุนหมู่บ้านจะกลับมา เอส เอ็ม อี จะกลับมา เอส เอ็ม แอล จะกลับมา โอท็อปจะกลับมาและประยุทธ์กับพวกจะกลับบ้านไป เอาอย่างนี้ไหม พี่น้องที่เคารพ แปดปีที่ผ่านมาผมบอกตรงๆว่าผมเองนี่เกินทน ก็คนจน คนเจ็บ คนอดคนหิว เห็นแต่คนกลุ่มนี้ พยายามทำตัวว่าเก่งว่าดีเหนือใคร พยายามจะทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย เขียนกติกาเอง ว่านายกอยู่ได้ไม่เกินแปดปีตัวเองอยู่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีหกห้าใครก็นับได้แปด แต่ศาลรัฐธรรมนูญนับได้หก แล้วก็อยู่ต่อ แล้วสวก็ตีไพ่รอให้สัมภาษณ์กันแล้ว ว่าเตรียมจะแก้รัฐธรรมนูญปลดล็อก ที่จะอยู่แปดปีให้อยู่ต่อได้ยาวๆหมายความว่าถ้าเขาเข้าทำเนียบกลับเป็นนายกอีกครั้งเที่ยวนี้อย่างน้อยอยู่ต่ออีกสี่ถ้ายังเดินไหวก็จะต่ออีกต่อไปเรื่อยๆแต่ประชาชนจะไม่ไหว พูดตรงๆนะพี่น้อง สภาพที่เป็นอยู่เนี่ย พี่น้องเครียดไหม มีความทุกข์ใช่ไหม ผมก็ทุกข์ใจสงสารพี่น้องเครียดผมร่วงหมดแล้ว นี่ด้วยความเครียดแท้ๆพี่น้อง บอกว่าตัวเอง คือนายทหารสามปอ เป็นผบทบมาทุกคน แล้วจะมาช่วยประชาชนรอดพ้นความยากจนรอดพ้นกับปัญหา แต่ที่อยู่มาเนี่ยปัญหาทั้งนั้นที่ทับถมลงมา อย่าว่าแต่จะแก้ปัญหาอื่นเลยครับ พูดให้ประชาชนเข้าใจ พูดให้เข้าหูประชาชนก็ยังยากเลย คนหนึ่งเป็นนายกชื่อประยุทธ์ พูดจามะนาวไม่มีน้ำสามหาวไม่มีเว้น คนหนึ่งเป็นรองนายกชื่อประวิตรพูดมาอยู่ได้ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งจนปัจจุบัน แล้วผลัดกันพูดกับประชาชน นี่ผมนึกภาพเล่นๆนะครับ ว่าถ้าให้สองคนคุยกันเองเนี่ย ผมว่าชิบหายใหญ่นะครับ เอาลองนึกภาพว่าถ้าประยุทธ์คุยกับประวิตร เรื่องบ้านเรื่องเมืองนี่มันจะเป็นยังไง ถ้าประยุทธ์บอกว่า
สำหรับเรื่องนี้นะปัญหาเรื่องความยากความจนเนี่ยนะเขาไม่ไม่ตรง ก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องปัญหาความยากจนก็เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้นะ พี่น้องไม่มีเงินก็ช่วยช่วยช่วยกันหาเงินแล้วก็จะดีขึ้นอ่ะ ท่านรองว่าท่านรองนายกว่ายังไงผมไม่รู้ผมไม่รู้ ยังไงผมก็ไม่รู้ อ่ะสำหรับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วพี่น้องนะ น้ำท่วมเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกท่านรองนายกว่าไงไอ้เรื่องผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่รู้
ให้คุยกันสองคนในประชาชนสิ้นหวังทั้งแผ่นดินนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ได้ยินที่แพทองธารพูดไหมครับ มันชัดเจน มันหนักแน่น มันเป็นเนื้อหามันเป็นประเด็นและมันชี้ให้เห็นภาพ ว่าถ้าเพื่อไทยมาค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยภายในสี่ปี ค่าราชการปริญญาตรีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ภายในสี่ปีลูกหลานจบปริญญาตรีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน